นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 หลังจากที่ขึ้นสังเวียนแลกหมัดกับยกเพชร ส.เจริญฟาร์มจนครบ 5 ยก ยอดเพชร แป๋งกองปราบ ก็เป็นฝ่ายได้รับการชูมือจากกรรมการ แต่ยอดเพชรก็ไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการชกของตัวเองมากนัก และมุ่งมั่นที่จะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง ให้พร้อมก่อนจะชกในไฟต์ต่อไป
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยนิดหน่อยครับ
แล้วผลการชกเราวันนี้เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราซ้อมมา
ไปเอาใน ไม่ได้อย่างใจ ช้าครับ
รู้ตัวไหมคะ รู้ตัวเองว่ายกช้า
น่าจะชนะสบายกว่านี้ครับชนะ
และในไฟต์นี้ยอดเพชรต้องมาเจอกับวันมีโชคภูหงทอง นักชกบ้านเดียวกัน และที่สำคัญยังเป็นอดีตนักมวยร่วมค่ายกันอีกด้วย
ยอดเพชรกับวันมีโชคก็เคยซ้อมที่เดียวกันครับยอดเพชรเป็นรุ่นพี่ แต่วันมีโชคเป็นรุ่นน้องแก้ทางมวยกันต่างรู้จุดอ่อนกันแต่เหมือนว่าศึกสายเลือดคู่นี้ตอนนี้อยู่ที่เด็กนะครับ
การชกไฟต์นี้เดิมพันจึงไม่ใช่แค่การก้าวสู่รอบต่อไปเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงศักดิ์ศรีในฐานะเป็นรุ่นพี่ ที่ผลการชกสุดท้ายยอดเพชรต้องชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
กับวันนี้โชคได้ถึงไหม
ไม่เท่าไหร่ครับไม่ไกลครับไม่น่ากลัวครับทางสบายครับไม่ต้องกังวล
มาร่วมลุ้นและติดตามไฟต์สำคัญของยอดเพชร แป๋งกองปราบ ได้ในวันเสาร์ที่ 6 มิถุนายนนี้ในเวทีมวยช่องเจ็ดสี และติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ